กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมาอัปเดตพี่น้อง หลังจากที่ทางชาวเน็ตได้เห็นภาพนี้ ทำเอาทางพระเอกซันโดนวิจารณ์ยับเรื่องนี้ทันที เกิดอิหยังขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้อง ในส่วนของภาพดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นกะได้เอาภาพดังกล่าวมาลงเนาะพี่น้อง เป็นภาพนี้เลยพี่น้อง แล้วในส่วนของเพจเพิ่นก็บอกว่าเอานะงานใหญ่ บนเวทีก็ทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวตามภาพ แล้วทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า ป๊าด ผู้ชายแหมมาคือตันคักแท้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าทางพระเอกซันทำไมหุ่นแบบนั้น หุ่นก็ไม่ดี เสียงก็ไม่มีพลัง ไม่มีเสน่ห์ เสียงออกสองคนนิสัยก้าวร้าว เพิ่นว่า หลงตัวเอง ไม่มีพรสวรรค์ ไม่เกิดแน่นอน ป๊าด พี่น้อง คอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าหุ่นก็บ่ดี เสียงก็บ่ดี หลงเจ้าของอีกแล้วบ่มีพรสวรรค์อีก ว่าซั่นว่า ท่านนี้เพิ่นก็ว่า แล้วบางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า แขนคือเฮ็ดอันตันจั่งซั้นน้อ เป็นหยังคืออ้วน คือบ่ลดหุ่น เจ้าของเป็นศิลปิน เป็นแฟนหมอลำอันดับหนึ่งด้วย ทำไมไม่ปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าบ่พัฒนาเสียงบุคลิกก็ต้องดี การแต่งตัวก็ต้องดีนำ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าบางคอมเมนต์ทาง FC แพรวพราวเนาะ เพิ่นก็มีเข้ามาเว้าถึงเช่นกันพี่น้องว่า งานนี้ไหนคนบอกไม่เยอะ แหกตาดูด้วย คนเต็ม ล้นออกมาข้างนอกเลย ว่าซั่นว่า บอกว่าเขาก็เล่นสนุกนะ ทำไมดราม่าเขาตลอด พระเอกซันก็เสียงดีขนาดนี้ เหตุใดยังตำหนิเขาเรื่อยมา แหมพี่น้อง FC บางคนบางท่านเพิ่นก็บ่พอใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าทางพระเอกซันนี่ความสามารถเยอะแยะ ก็พวกมีอคติไง ทำอะไรก็ไม่ดีในสายตาชาวโลก ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็มาเว้าแล้วก็วิจารณ์ถึงทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นในส่วนของการแต่งตัว บ่ว่าสิเป็นในส่วนของหุ่นว่าอ้วน ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า หุ่นหมีเอวหนาขาสั้น เทสไม่ดีใส่อะไรก็ไม่ผ่าน ต้องไปลดหุ่นนะ พระเอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทางผู้ชายไม่เหมาะสมกับแพรวพราวเป็นอย่างยิ่ง แถมยังหุ่นไม่ดี แต่แพรวพราวเขาหุ่นดีนะ แต่งตัวเขาก็ผ่าน แต่ไม่ชอบทางผู้เลย แหมพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยู่เทิงเวทีบ่มีวาดบ่มีทรง ให้ไปเรียนบุคลิกใหม่ การแต่งตัวใหม่ การแต่งตัวที่ดีคือการให้เกียรติคนดู ให้เกียรติท่านผู้ชม ถ้าคุณรักแฟนคลับของคุณ คุณก็ต้องปรับปรุง แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป ป๊าดพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เกิดเป็นดราม่าจนได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า